100 ล้านพี่ว่าไงครับ ไม่สิ ต้องบอกว่า 120 ล้านปอนด์เลยนะครับสำหรับค่าตัวของดีแคลนไรซ์นะครับ หรือว่าพี่ข้าวนั่นเองของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ที่เหมือนกับทางสโมสรเนี่ยเขาจะรำคาญพวกเราเหลือเกินนะครับ พวกเราในที่นี้หมายถึงไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับ หมายถึงเชลซีด้วยหมายถึงแมนยูด้วย และรวมถึงอาร์เซนอลด้วยนะครับ ที่เหมือนจะโทรไปจีบลูกสาวเขาอยู่เรื่อยๆลูกชายเขาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเท่าไหร่นะลดหน่อยได้ไหมอะไรครับ จนล่าสุดเนี่ยตอนแรกเขาปักไว้100 ล้านนะครับแล้วคงจะรำคาญนะฮะก็เลยปักมาเพิ่มอีก 20 นะครับกลายเป็น 120 ล้านนะฮะมึงเก็บไว้ดูเล่นเถอะ <laughs> ถ้ามึงจะงกขนาดนั้นจะแบบ กะว่าจะขายไม่ได้อีกเลยอย่างนั้นสิกะคือแบบนี้คือนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว ขายคนนี้แล้วก็คือจบรวยอะไรอย่างนี้เหรอ แล้วที่สำคัญนะครับพี่ข้าวอ่ะเขาเหลือสัญญากับเวสต์แฮมอีกปีเดียวเท่านั้นเองนะ เหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเขายังอยู่กับถ้าเกิดขายไม่ออกเนี่ยและอยู่ไปจนถึงซัมเมอร์หน้าซัมเมอร์ฤดูกาลหน้าไปถึงซัมเมอร์หน้านุหน้าอันนู้นนะครับก็คือว่าจะต้องเสียฟรีนะฮะ ต้องไปแบบ free agent นะครับก็เวสต์แฮมจะไม่ได้อะไรเลยนะเพราะพี่ข้าวเนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญานะเขาต้องการที่จะไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องการที่จะไปเล่นกับทีมใหญ่นะฮะทีมที่ มีโอกาสได้เขาเรียกได้ว่ามีสปอตไลท์ส่องมากกว่านี้นะครับเพราะว่านี่อยู่กับเวสต์แฮมมันมืดมนเกินไปนะครับว่าตัวพี่เขานี่มีแสงสว่างมากเกินไปแล้วฮะเขาต้องการไปอยู่กับทีมที่เฉิดฉายได้มากกว่านี้นะครับโดยทีมที่พี่เขาดูเหมือนว่าจะมีใจมากที่สุดก็คือไอ้ปืนใหญ่นั่นเอง นะฮะดูในเกมที่แข่งกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่ครับเขาถึงขนาดที่ว่าไปขอแลกเสื้อกับ กัปตันปืนใหญ่อย่างโอเดกาดเลยนะครับแล้วก็มีแลกลายเซ็นขอลายเซ็นอะไรด้วยแบบ คือเรียกได้ว่าออกหน้าออกตาน่าเกลียดแบบพี่ แสดงออกมากเกินไปไหมนะครับก็ทีมอื่นก็น่าจะถ้าเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เขาเนี่ยอยากไปปืนใหญ่จริงๆนั่นแหละแต่อย่าบอกแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ทุกคนทุกทีมยังมีหวังอยู่นะครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้ประกาศออกมานะเขาแค่อาจจะชอบก็ได้แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นอนาคตทั้งหมดของเขานะครับเพราะว่าทีมไหนที่มีโอกาสที่ดีกว่าเขาก็พร้อมที่จะไปนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่กล้าทุ่มหรอกในราคาถึงระดับ100 ล้านขนาดนั้นนะผมยัง ไม่รู้อาร์เซนอลเคยทุ่มถึงขนาดนั้นไหมนะครับแต่เชื่อว่าเมื่อจะมีการติดต่อกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องลดราคานะครับอาจจะมีการลดราคากันหน่อยจริงๆก็ได้อาจจะไม่ถึง100 ล้านปอนด์หรอกผมว่าน่าจะเต็มที่อยู่ที่ประมาณสัก80เนี่ย80 ล้านเนี่ยผมว่าน่าจะเต็มกลืนแล้วสำหรับค่าตัวพี่ข้าวนะ เชื่อว่าเดี๋ยวดูซัมเมอร์เนี้ยน่าจะดูเดือดพอสมควรในการแย่งตัวพี่ข้าวนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะแค่ปักราคามาขู่ๆเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปจริงๆแล้วบวกพี่ข้าวงอแงเนี่ยผมว่าจะต้องได้เกิดขึ้นแน่นอนกับการย้ายทีมของเขาทีนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าใครจะได้หัวใจพี่ข้าวไปนะครับ